เก็บไปกินโหเด็ดไม่ออกเลยอะ วีตก โอ้โห เด็ดยากด้วย โอ้ยหล่นหล่น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเก็บ ลูกเชอร์รี่แล้วก็ราสเบอร์รี่อีกนะคะ อันนี้ก็ถ่ายบริเวณสวนให้ดูนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยต้นนี้นะคะลูกเชอร์รี่เนี่ย จะเปรี้ยว ไม่เหมือนต้นที่สวนอันใหญ่สวนใหญ่นั้นนะคะ นี่ฉายบริเวณรอบนี้ให้ดูก่อน แล้วเราค่อยเดินไปเก็บ แมลงเยอะแยะเลยค่ะ นี่ ให้ดู ลูกเชอรี่อันต้นนี้นะคะมันไม่ค่อยมีใบค่ะ มันจะมี ใบน้อยมากเลย ลูก อันนี้นะคะ เปรี้ยวสุดๆเลยค่ะ ต้นนี้ไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่นะ แต่ว่า ถ้าไปจิ้มกับพริกเกลือแล้วจะอร่อย มีแต่ลูกเชอรี่กะใบไม่มีเนาะ โอ้ ต้นเขาก็น่ารักนะคะต้นเล็กนิดเดียว สังเกตดูนะคะไม่มีใบค่ะใบมันน้อยมากเลยต้นเนี้ย เห็นไหมคะ อันเนี้ย ไม่มีใบเลย ใบก็จะมีนิดหน่อยนะคะ นี่คือใบ เสียงนกร้องเพราะเพราะ นกร้องเพราะเพราะ โอ้ย ติดยากจังเลย ภาพกล้อง วิดีโอ พาเพื่อนๆมาดู ต้นเชอรี่ต้นนี้ไม่มีใบเลยนะคะ ออกมาแต่ลูกล้วนๆเลย โอ้ย ดูดิ ดึง โอ้โห แบบ ฉ่ำมากเลย ดูค่ะทุกคน ลูกก็จะฉ่ำๆอย่างเงี้ยเลยอะ ดูค่ะ นี่ลูกน่ารักเลย ออกมาแล้วหนึ่งลูก อันนี้ออกแล้วแต่ว่ามันเสีย มาเก็บลูกราสเบอร์รี่กันดีกว่าค่ะ ลูกราสเบอร์รี่น่ารัก นี่ น่ารักมากเลย ลูกกระจิตหนึ่ง พวงนี้สวย ดึงไม่ออก ว้ายเจ๊ นี่นะ นี่คือต้นเชอรี่นะคะ ต้นเชอรี่แบบ ไม่มีใบอะค่ะ มีแต่ลูกมัน เดียวๆเลย นี่สวนนี้ก็ ลูกแอปเปิลเริ่มแดงแล้วค่ะ นี่ ลูกแอปเปิลเริ่มแดงแล้ว รออีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวก็ได้กิน ลูกแอปเปิลพวกนี้นะคะ ลูกไม่ใหญ่ ลูกเล็ก นี่ รออีกนิดนึงเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว นี่นะคะ